มาเที่ยวทริปนี้นะครับ สองวันหนึ่งคืนนะครับอาหารสี่มื้อความคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปกับธรรมชาติที่เราได้และความ Amazing ที่เราได้เนี่ยมันเกินคุ้ม
เหมือนเราได้มาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่เรา
อยู่ใกล้กรุงเทพ
ใกล้กรุงเทพแล้วเราก็จะมีความเฮ้ยมีอย่างนี้อยู่ในนี้ด้วยอยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วยเหรออยู่ห่างจากบ้านเรานิดเดียวเองเหรอนี่นี่คืออันนี้มาเลย
สวัสดีครับแฟนเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือเที่ยวชมธรรมชาติ กับเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ นั่นก็คือเส้นทางล่องเรือชมธรรมชาติคลองตะเพิ่ม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เชื่อมต่อไปยังชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน สองวันหนึ่งคืน พร้อมอาหารสี่มื้อ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับนี่ก็เป็นความประทับใจอีกทริปหนึ่งที่เรามาเที่ยวในทริป ล่องเรือคลองตาเพิ่มนะครับ นะฮะในในวันแรกนะครับเราก็มานัดเจอกันที่ป้อมพระจุลนะฮะครับ ทานอาหารเที่ยงนะครับท่องเที่ยวดูเรือที่ป้อมพระจุลแล้วก็ทานอาหารเที่ยงอาหารเที่ยงเป็นยังไงบ้างครับ
อาหารเที่ยงก็มีหลายอย่างอร่อยทั้งนั้นปูนิ่มปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยปลากระบอกทอด อ่าต้มยำต้มส้มปลากระบอกแล้วก็มีปลากระพงราดน้ำปลา
มื้อกลางวันแบบ
ตอนที่มาเนี่ยค่ะเราก็เจอเพื่อนร่วมทริปสี่ท่านเป็นอาจารย์วัยเกษียณซึ่งเขาก็ทำงานทำงานกันมานานเขาก็ชอบมาเที่ยวแบบนี้ค่ะเราก็เลยมีทริปนี้ทั้งหมดหกคนพอมาถึงปุ๊บพอเสร็จเรียบร้อยทานอาหารเสร็จก็มีท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หมูอยู่ที่หมู่เจ็ดนะคะก็มารับพวกเราลงเรือ
น่าน่ารักมาก
ครับก็สวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านคลองตะเพิ่มนะครับนะครับที่จะนำท่านมาชมบรรยากาศวิถีธรรมชาตินะครับเชิญเชิญทานก่อนได้เลยครับ
มี safety นะฮะ ทางทริปก็ให้ชูชีพนะฮะ
พอ
safety ด้วยนะฮะก็ต้องเรียกว่ามีทางทางผู้จัดมีความ ละเอียดในการที่จะ
พอ
ดูแล
พอออกไปทะเล พอทะเลมันกว้างใหญ่ตอนแรกเราเห็นในแผนที่เนี่ยมันก็เป็นรูปโค้งๆตรงปากอ่าวนะคะเป็นโค้งๆตัวกอคือเราออกไปตรงนั้นปุ๊บอุ้ยทำไมนี่เราออกมาแค่ยังไม่กี่กิโลเองนะมันมันกว้างมันใหญ่อากาศมันดีมันกว้างมันมีนกมันมีปลามันมี
มัน เขาเรียกว่าอ่าวตัวกอ
เอ่อเรือทะเลเรือเรือหาปลาเรืออะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าปืนอาร์มสตรองนะครับเป็นปืนเสือหมอบ ปืนทั้งหมดนะครับ ต้องซื้อมาสิบกระบอกนะครับบรรจุที่ป้อมพระจุลจอมเกล้านี่เจ็ดกระบอกแล้วก็ไป
หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่ก็อธิบายเรื่องต่างๆพออธิบายเสร็จก็บอกว่าอ่านี่มันมี
ป้อมพระจุล
ป้อมพระจุลนะมี
มีความเป็นมายังไง
มีความเป็นมายังไงมีเรือหลวงมีในหลวงรอห้า
ประ
แล้วหลังจากนั้นมาก็ขับวนไปออกไปปากอ่าวอีกออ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 กไป
ประมาณ
ลมก็เย็น ตัวแม่น้ำอะค่ะแม่น้ำกับตรงปากอ่าวมันเป็นทั้งทะเลแล้วก็แม่น้ำมันกระทบกันมันก็เลยเกิดเป็น ฟองอากาศซึ่งเขาเรียกว่าคลื่นหัวแตกมันเป็นเม็ดฟองๆขาวๆตอนแรกเนี่ย
แต่ เป็น เราก็จะสังเกตว่าจะมีแม่น้ำสองสี
สองสีสีมันก็จะเป็นสองสี
อาจจะเห็นแม่น้ำสองสี
หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะล่องเรือเข้ามาในคลองตาเพิ่มละ
อันนี้บรรยากาศข้างในพอเราขับเรือเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะมองเห็นเป็น ต้นจากสองริมฝั่งเลยเขียวไปหมดเลยนั่งเรือเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะเจอแต่สีเขียวของต้นจากที่มัน สองข้างทางเป็นแนวยาวตลอดเป็นแนวอุโมงค์แนวยาวตลอด
ครับเป็นเป็นแนวอุโมงค์ ครับ
แล้วก็บางทีบางช่วงเนี่ยต้นจากสองต้นเนี่ยมันก็งุ้มเข้าหากัน แล้วก็จะมี สัตว์ประเภทต่างๆซึ่งมันอุดมสมบูรณ์มากอะระบบนิเวศดี ไม่มีอะไรไปรบกวนเลย
ครั้งแรกเนี่ยเราไปแวะที่มินิมาร์ทกลางน้ำนะฮะซึ่งโอ้โห มันเป็น มินิมาร์ทของชุมชนที่ตั้งอยู่กลางน้ำมีทุกๆอย่างนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่ามีบางอย่างที่เซเว่นไม่มี
ส่วนใหญ่คนก็ใช้เรือในการเป็นพาหนะในการเดินทาง
เซเว่นลอยน้ำ แพเจ๊ติ๋วนะครับ ร้านเศรษฐี
กิน ปักปักกระจายคืนนี้ อ่าไปปักกระจายคืนนี้
ที่นี่มีเรือกระด้งด้วย
มีเรือ
เราก็เลยไปพายเรือกระด้งเล่นกัน บรรยากาศมันก็ไม่ต่างอะไรจากเวียดนามเลยแหละ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละฮะ เอาเอา นั่นแหละนี่พี่ก็เป็นอ่ะ
อ่าแล้วก็เราก็ไปซื้อไข่เค็มครับ
ไข่เค็มแม่ปราณี มันก็เหมือนไข่เค็มออร์แกนิกอะ
ครับที่ไข่ขาวไม่เค็ม
ไข่ขาวไม่เค็ม
เออที่ไข่ขาวไม่เค็ม
แล้วก็ไข่แดงก็มันๆ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของเขาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน
ของชุมชน ครับมีเค้กด้วยก็มีมีเค้กชิฟฟ่อนนะฮะหน้าลูกจาก
เค้ก เค้ก จิฟฟ่อนลูกจาก ค่ะ
นะครับนิ่มนิ่มนิ่มมากอร่อยด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมอ่า ครับนึงนะ
อันนี้สายมูไปศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง
สิบสององค์
สิบสอง องค์ สายมูมาได้เลยค่ะ
ที่พักที่เราพักตอนนี้เนี่ยนะเป็นอ่าขุนสมุทรจีนนะครับ
ไม่
ก็เป็นสไตล์
ในบ่อกุ้ง
ในกลางบ่อกุ้งนะครับก็ได้บรรยากาศของการวิถีชุมชนนะครับจะมองว่าคล้ายๆกับมันดิฟเดอก็ได้นะครับมันดิฟใน
เออจริงๆเออ
มันดิฟพระสมุทรเจดีย์
มันมันดิพระสมุทรเจดีย์
นะครับ ลมพัดเย็น พอเป็นหลังคามุงจากเนี่ย
เออ หลังคาเขามุงจาก
นะครับ กลางวันเนี่ยก็จะไม่ร้อนนะฮะที่นอนเราก็นอนแบบโฮมสเตย์จริงๆได้บรรยากาศเลย
กางมุ้งกางมุ้ง
คือ อยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็ไม่เคยนอนกลางมุ้งแต่มาที่นี่นะฮะเรานอนกลางมุ้งเนี่ยก็ได้
ก็
ได้อีกฟิลหนึ่ง
บรรยากาศดีมาก
ใช
นอน
นะฮะ
่
กระท่อมนะ
นอนกระท่อมกลาง
ใช
กา
่
มุ้งแล้ว
งมุ้งเองด้วย
ใช่กางมุ้ง
อาหาร อาหารของรีสอร์ท
ก็มาจากแถวนี้แหละ
โอ้โห ดีมากกินไม่หมด
เกี้ยว
ทั้ง
ปะ
กุ้ง
โอ้
ปูปลา
ปูปะ
กินไม่หมดเลยนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราอิ่มตั้งแต่มื้อแรกแล้วแหละที่เขาต้อนรับเรา นะครับ
แล้วก็พาไปเที่ยวที่วัด
อ่า
พาไปเที่ยว
เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างธรรมชาติเป็นไงบ้าง
ใช
ครับ
่
วัดเป็นไงบ้าง
ครับรอบๆอ่ารอบๆรีสอร์ทก็จะเป็น
บาน
อ่าบ้านๆนะครับไปดูนากุ้งนะฮะ
ๆ แล้วก็
ไปดูอ่าวัดนะฮะ ครับวัดขุนสมุทรจีนนะครับเป็น
ค่ะ
Amazing นะนะครับใครที่ไม่เคยมา
อืม ก็
วัดขุนสมุทรจีนเนี่ยนะครับก็เป็นวัดที่เดิมเนี่ยนะฮะตั้งอยู่
มามา
ริมแม่น้ำนะฮะแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปน้ำทะเลกัดเซาะเข้ามาวัดก็เลยไปอยู่ในกลาง
ไม่ กลางทะเล
กลางทะเลก็เป็น Amazing นะครับ
มันมีความเป็นธรรมชาติ เราไม่ พูดได้คำเดียวเลยนะว่า ไม่นึกว่ามันจะมีอย่างเงี้ย อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ
รวมของการมาเที่ยวทริปนี้นะครับ สองวันหนึ่งคืนนะครับอาหารสี่มื้อความคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปกับธรรมชาติที่เราได้และความ Amazing ที่เราได้เนี่ยมันเกินคุ้ม
เหมือนเราได้มาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่เรา
อยู่ใกล้กรุงเทพ
ใกล้กรุงเทพแล้วเราก็จะมีความเฮ้ยมีอย่างนี้อยู่ในนี้ด้วยอยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วยเหรออยู่ห่างจากบ้านเรานิดเดียวเองเหรอนี่นี่คืออันนี้มาเลย
ครับอยากให้มาครับอยากให้มา
มาเลย
และนี่ก็คือเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ของบ้านเราที่กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศจำนวนมากด้วยความเป็นธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเดินทางก็ง่ายใกล้แค่นิดเดียวพระสมุทรเจดีย์การท่องเที่ยวแห่งใหม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ